สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่านครับผม หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ ก็คิดถึงนะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ หลังจากมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หลังจากทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ ก็ยังติดตามลุงอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาหลังจากที่มาจากลุงแล้วก็ ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวลุงสักเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากความคิดถึงไปถึงลุงกับป้านะครับ แล้วก็พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับ ก็ยังคิดถึงทุกๆ คนอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังคิดถึง FC หลายๆ ท่านที่คอยสนับสนุนต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ และมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็ผมทำงานอยู่บริเวณแถวพระราม 2 นะครับ มาเป็น รปภ. เหมือนเดิมนะครับ ก็มาทำอาชีพเก่านะครับ ก็ฝากขอให้ FC ทุกๆ ท่านนะครับ โปรดให้กำลังใจผมเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังรักลุงและรักป้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอมาทักทายกันหลังจากที่ไม่ได้ทักทายกันมานานนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่ยังสนับสนุนต้นฮักกกอกเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ